สวัสดียามบ่ายค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ทรายก็มีงานต่อเชิงสวยๆนะคะ ดูแล้วเก๋ไก๋มากๆค่ะ มีหลายแบบหลายสไตล์นะคะเผื่อว่า FC สนใจงานต่อเชิง ใส่แล้วดูเก๋ไก๋นะคะ วันนี้ก็มีผ้าลายโฮลแล้วก็เป็นผ้าลายสาเกตด้วย ผ้ากาบบัวด้วยนะคะ งานต่อเชิงใส่แล้วก็จะดูสวยดูแปลกดูเก๋ไก๋นะคะ จากผ้าถุงที่ธรรมดาก็ทำให้มีสีสันขึ้นมานิดหนึ่งนะคะสำหรับเชิงนั้นก็จะมีการทอต่างหากแล้วก็ทอยากด้วยแต่ละชิ้นงานนั้นก็มีราคาที่สูงพอสมควร เอามาประดิษฐ์ประดอยต่อกันแล้วก็จะได้เป็นงานต่อเชิงที่มีความงดงามมากๆเลยนะคะ สนใจชิ้นไหนสอบถามได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยค่ะ ตอนนี้ดูแล้วก็จะไม่สวยนะคะ แต่ถ้าอาบน้ำยาก็จะสวยมากๆเลยนะคะ งานก็จะพริ้วขึ้นมาแล้วก็ดูมีราคาแพงขึ้นมาทันทีเลยนะคะ งานสวยมากๆค่ะ แต่ละสีสัน งานต่อเชิงเป็นงานที่ใส่แล้วดูเก๋มากๆนะคะ